ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน1นะครับหรือว่าภาคอีสานตอนบน1นะครับ ในกลุ่มที่10นะครับ
ครับผม เรียนท่านรองปลัดกระทรวงพลังงานนะครับ ท่านผู้ตรวจกระทรวงพลังงานและก็ผู้ร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับเที่ยวสบายใจไปสบายดีครับนั่นคือสโลแกนของกลุ่มสบายดีครับซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดอุดรธานีนะครับจังหวัดเลยหนองบัวลำภู หนองคายและจังหวัดบึงกาฬครับผมศิวเรศธรรมวิเศษนะครับตัวแทนของกลุ่มสบายดีนะครับสำหรับ ทีมงานที่เราเลือกก็คือสุดยอด วิสาหกิจและกลุ่มอาชีพประหยัดพลังงานครับ ก็ประเด็นที่จะนำเสนอก็ประกอบไปด้วยเหตุผลในการเลือกครับกลุ่มเป้าหมายทำไมต้องเลือกกลุ่มหมายเป็นใครบ้างตัวชี้วัดประสบความตัวชี้วัดผลสำเร็จ นะครับแล้วก็ปัจจัยเอื้อและอุปสรรคมีอะไรบ้างผู้เกี่ยวข้องเป็นใครแล้วก็เป้าหมายความคืบหน้าสำคัญแนวคิดการปฏิบัติเป็นอย่างไรบ้างนะครับขอเริ่มที่ประเด็นแรกก็คือเหตุผลที่เลือก ธีมนี้ก็ธีมที่ว่าสุดยอดกิจกรรม สุดยอดวิสาหกิจชุมชนและกลุ่มอาชีพประหยัดพลังงานนะครับก็ เป็นเพราะว่ากลุ่มจังหวัดเราครับกลุ่มจังหวัดสบายดีเนี่ยเป็น กลุ่มจังหวัดที่มียุทธศาสตร์เน้นไปที่การท่องเที่ยวอารยธรรมลุ่มน้ำโขงและมีแหล่งท่องเที่ยวในตัวกลุ่มจังหวัดค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งจำนวนนักท่องเที่ยวเมื่อปี 56 นะครับก็ประมาณ 4,500,000 คนเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับประมาณปีละ 17% นะครับโดยแบ่งเป็นชาวไทยอยู่ประมาณสัก4.4 ล้านก็ประมาณสัก 97% ที่เหลือเป็นชาวต่างชาตินะครับแล้วก็ในกลุ่มนี้ก็เองก็มีการค้าขายกับต่างชาตินะครับกับผ่านแดนนะครับตรงผ่านแดนที่หนองคายก็จะมีในปี 57 มีมูลค่าอยู่ประมาณ 68,000 ล้านบาทครับ นอกจากนี้ความโดดเด่นของกลุ่มของเราครับกลุ่มสบายดีก็จะมีเรื่องของโอท็อปและสินค้ากลุ่มรัฐกลุ่มวิสาหกิจนะครับซึ่งมีชื่อเสียงเป็นของฝากสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ผ่านไปผ่านมาทั้งต่างคนไทยที่ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยครับแล้วก็คนไทยที่เที่ยวในกลุ่มพวกเรากันเองนะครับซึ่งตรงนี้แหละเป็นจุดสำคัญที่เราจะมาเน้นเรื่องนี้แล้วก็นอกจากนี้ก็ถึง เหตุผลเรื่องนี้เพราะเราคิดว่าการใช้พลังงานถือว่าเป็นต้นทุนที่สำคัญในการผลิตของวิสาหกิจนอกจากจะมีในเรื่องของวัตถุดิบและแรงงานแล้วครับกลุ่มเราคิดว่าต้นทุนในเรื่องของแรงงานเป็นเรื่องสำคัญก็เลยเลือกธีมนี้มาใช้ในการทำโครงการนะครับเป้าหมายของเราก็เพื่อส่งเสริมให้ เกิดเทคโนโลยีสร้างพลังทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเข้าไปในกลุ่มวิสาหกิจนะครับเพื่อลดต้นทุนด้านพลังงานแล้วก็สร้างคุณภาพสินค้าให้ดีขึ้นนั่นก็คือความหมายที่เราเป้าที่เราต้องการก็คือว่า สร้างความสามารถ สร้างครับเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันให้กับกลุ่มวิสาหกิจของกลุ่มสบายดีของเรานะครับ กลุ่มเป้าหมายที่พวกเราเลือกนะครับในลำดับต้นๆก็คือกลุ่มโอท็อปที่ขึ้นชื่อของกลุ่มสบายดีของเรานะครับก็คือเช่นจังหวัดอุดรนะครับก็มีข้าวแตนถั่วคั่วทรายจังหวัดหนองคายก็มีสับปะรดกวนมีข้าวเกรียบปลาอินทรีจังหวัดเลยก็มีมะพร้าวแก้วถั่วคั่วทรายจังหวัดหนองบัวลำภูก็มีข้าวหางมีการนึ่งเชื้อเห็ดจังหวัดบึงกาฬก็มีข้าวเม่านะครับนอกจากสินค้าหลักๆของกลุ่มของเราแล้วก็นอกจากนี้ก็มี สินค้าอื่นๆนะครับที่เป็นกลุ่มวิสาหกิจของพวกเราได้ แต่ไม่เด่นเท่าไหร่แต่ก็มีการผลิตค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำกล้วยฉาบเผือกทอดและในบางพื้นที่มีการทำกิจการต้มเกลือด้วยครับแล้วก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับ โรงฆ่าสัตว์นะครับในการใช้ต้มน้ำร้อนครับซึ่งมีค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวชี้วัดของเรานะครับผลสำเร็จในการเป็นรูปธรรมในค่าเป้าหมายก็ ลดว่าคาดว่าจะมีการลดใช้พลังงานไม่น้อยกว่า20%นะครับค่าเป้าหมายใน2ปีครับส่งเสริมการใช้เตาเศรษฐกิจประยุกต์ประหยัดพลังงานนะครับซึ่ง แล้วก็มีเตาก๊าซเตา หัวเตาก๊าซคุณภาพสูงครับซึ่งรวมทั้งหมด1,000 เตานะครับต่อกลุ่มจังหวัดนั่นก็คือว่ากลุ่มเราเองมี5จังหวัดก็ประมาณใน3ปีก็ทำไม่ได้กลุ่มหนึ่งก็ประมาณ200เตาปีหนึ่งก็ประมาณ67เตานะครับต่อปีนะครับต่อจังหวัด นะครับปัจจัยเอื้อที่ทำให้ โครงการเราประสบความสำเร็จนะครับก็คือสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของกลุ่มจังหวัดเราครับซึ่งเป็นประเด็นยุทธศาสตร์ที่2เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการลงทุนแล้วก็มีการ มีอุตสาหกรรมการค้าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเทคโนโลยีง่ายต่อการส่งเสริมนะครับสามารถหาวัสดุในท้องถิ่นได้เช่น อิฐหินปูนอิฐนะครับมีอิฐมอนมีแกบมี ดินเหนียวนะครับมีขี้เถ้าแค่ข้อหินซึ่งสามารถหาในท้องถิ่นได้ไม่ยากครับและช่างก็มีช่างฝีมือค่อนข้างเยอะนะครับในกลุ่ม สบายดีของพวกเราอุปสรรคที่สำคัญก็คือเรื่องของความไม่ยั่งยืนของกลุ่มนี่ก็คือเราก็คงจะต้องปิดจุดบอดนี้ตั้งแต่ตอนคัดเลือกกลุ่มนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการ ทำไปแล้วเกิดการแตกแยกหรือการล้มของกลุ่มทำให้โครงการเราอาจจะเฟลได้ ส่วนผู้เกี่ยวข้องที่สำคัญนะครับก็เป็นหน่วยงานในส่วนราชการของเราในจังหวัดของเราครับเกษตรจังหวัดซึ่งเป็นผู้ดูแลเรื่องการขึ้นทะเบียนกลุ่มวิสาหกิจกลุ่มอาชีพต่างๆพัฒนาชุมชนซึ่งจะเน้นเรื่องการกลไกส่งเสริมการมีส่วนร่วมการค้าภายในเรื่องการค้านะครับกับพาณิชย์จังหวัดอุตสาหกรรมก็เรื่องหีบห่อเรื่องปรับปรุงกระบวนการผลิตรวมถึงอบตครับส่วนท้องถิ่นซึ่งจะมาช่วยในการสร้างความเข้มแข็งการขยายผลให้กับกลุ่มของพวกเราครับ เป้าหมายความคืบหน้าใน ช่วงเวลา 3-6 เดือนครับก็คือในช่วง 6 เดือนแรกจะต้องเห็นอย่างน้อยเตาแล้วก็มีโลโก้สุดยอดสินค้าประหยัดพลังงานซึ่งเราจะใส่เข้าไปให้กับกลุ่มที่ ร่วมโครงการกับเราครับใน1ปี 12 เดือนครับก็จะได้เตาประมาณ500 เตา เมื่อครบ 24 เดือนครับก็ 700 เมื่อครบ 3 ปีก็คือ 1,000 เตาครับผม ในกระบวนการผลิตเองในกระบวนการแผนการปฏิบัติงานของเรา ครับก็เน้นการมีส่วนร่วมของกลุ่มนะครับ ร่วมคิดร่วมค่าใช้จ่ายด้วยนะครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนสินค้าช่วยกันนะครับในทั้งกลุ่ม5จังหวัดเองก็มีการแลกเปลี่ยนสินค้ากันมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีการสร้างแบรนด์สินค้า ประหยัดให้กับกลุ่มที่ร่วมโครงการกับเรานะครับ ทั้งหมดก็ 1,000 เตานะครับใช้เงินประมาณคร่าวๆครับประมาณ14 ล้านโดยให้ความมีส่วนร่วมก็คือว่าเราเองรัฐเองออก70ผู้มาร่วมการเราออก30นะครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ เรียนเชิญอาจารย์ประสงค์นะครับ
ก็ใช้ไป 6 นาทีครึ่งนะครับเกินไปนาทีครึ่งนะครับ แล้วก็ จริงๆเป็น คนที่ทำ Presentation มาเริ่มต้นทุกอย่างตาม step เทคนิคเป๊ะเลยนะครับ เริ่มมาก็เปิดตัวดีนะครับ มีวลีอะไรน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็เข้าสู่การเล่าเรื่องธีมนะครับ ไล่ agenda ให้ฟังนะครับ แล้วก็ตัว Presentation เองก็ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ใช้ตัวหนังสือใหญ่มีรูปภาพประกอบนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้หมด แล้วก็ท้าทายมากครับเรื่องใช้เทคนิคการนั่ง present นะครับ ก็ไม่ได้เสียหายนะครับ คือการนั่งไม่ได้เสียหาย แต่ว่าการนั่งมันยากกว่าไง พอเรานั่งปุ๊บสิ่งที่หายไปคือคุณ move ไม่ได้ move ไม่ได้เสร็จปั๊บ ต้องใช้ตาสื่อสาร ก็ติดกับการอ่านทำให้การสื่อสารด้วยสายตาย่อยลงแต่จริงไม่ได้เสียหายมากนะครับ ถือว่าพอใช้ได้ แต่พอมันอ่านเยอะมันกลายเป็นการอ่าน จุดที่เป็นข้อด้อยเลยกลายเป็นว่าไม่สามารถใช้ไอ้พวก body language อื่นๆมือไม้ใช้ไม่ได้ พลังการ present ไม่ไปถึงข้างหลัง จะสังเกตว่าครึ่งหนึ่งหลังจาก present ไปข้างหลังคุยกัน เริ่มไม่สนใจเพราะคุณไม่สนใจเขาเขาไม่สนใจคุณคือมันประมาณนั้นแหละครับพอนั่งมันจะมีข้อเสียประมาณนี้ จริงๆทำได้ครับ ถ้าจะปรับนิดนิดนึงก็จะพอทำได้ นะครับ ส่วนเรื่องเนื้อหาผมว่าจากคนไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ก็ฟังดูแล้วก็พอเข้าใจนะครับแต่เดี๋ยวเรื่องเนื้อหาจริงๆเดี๋ยวไว้ท่านอื่น
เชิญท่านอาจารย์ครับ
มีอย่างหนึ่งที่พี่หวังจะได้เห็นแต่ไม่ได้เห็นนะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจะช่วยจุดประกายให้ก็คือภาพกับอะไรอาจจะเป็นข้อมูลการใช้พลังงานที่จะเปรียบเทียบสิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันกับสิ่งที่เราจะเอาไปเสนอให้นะคะเตาปัจจุบันไอ้เตาใหม่ที่เราจะเอาไปแล้วก็เป็นการใช้พลังงานต่ออะไรก็ไม่รู้100 กิโลของผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะปัจจุบันเป็นอย่างนี้ถ้าเผื่อว่าใช้เตาพิเศษของเราแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้
ครับท่านผู้ตรวจมีไหมครับ นะครับเชิญท่านรองครับ
ครับก็เบื้องต้นสุเรศทำได้ดีนะแต่อย่างที่ท่านอาจารย์ประสงค์พูดก็คือทำได้ดีประมาณ2นาทีแรก โดยเฉพาะตอนที่บอกว่ากลุ่มนี้มา present เรื่องสุดยอดวิสาหกิจชุมชนกลุ่มอาชีพประหยัดพลังงานอันนี้โอเคทำให้เห็นภาพแต่ว่าอย่างที่ว่าเนี่ย มันชูประเด็นเด่นอะไรของกลุ่มจังหวัดนี้ ต้อง paint ให้เห็นภาพก่อนว่ากลุ่มจังหวัดเนี้ยเริ่มต้นผมจำได้คุณสุเรศบอกว่าอะไรนะเป็นนักท่องเที่ยว อะไรเนี่ยเหรอแต่ว่าคราวนี้มันม้วนกลับมาเป็น กลายเป็นว่าเป็นสินค้าอาหาร ไม่รู้ว่าจะเอาไปขายนักท่องเที่ยวหรือเปล่านะแต่ว่ามันทำให้ภาพของความสำคัญของกลุ่มจังหวัดนี้กับสิ่งที่เราจะทำมันยังไม่ได้โยงกันมากนักนะครับ แล้วก็อย่างที่อาจารย์ต่อยพูดเป๊ะเลยก็คือสมมุติว่าถ้าเราบอกว่า เราจะไปส่งเสริมให้วิสาหกิจชุมชนเขาประหยัดพลังงานหรือใช้พลังงานทดแทนที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเนี่ย ก็แปลว่าเราต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาใช้อะไรอยู่เดิม ในนี้อาจจะไม่ได้บอกว่าใช้อะไรอยู่เดิมแต่เพียงแค่บอกว่าจะประหยัดให้ได้ 20% ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่ามีภาพ เปรียบเทียบ เช่นปัจจุบันเขาใช้ LPG อยู่เขาใช้เตาไฟฟ้าอยู่เขาใช้ไมโครเวฟอยู่ไมโครเวฟบางทีมันแปลว่าอบแห้ง แล้วเราบอกว่าเราจะใช้อย่างนี้แทนและทำให้เกิดผลดังนี้เนี่ยมันจะ Impact ของการ present จะชัดเจนกว่านะครับถ้าท่านเอา present อย่างนี้ไปคุยกับชาวบ้านชาวบ้านเขาก็จะถามว่าไอ้เตาที่ว่าหน้าตาไง ผม ใช้แล้ว มันจะดียังไงใช่ไหมจะมีคนถามต่อนะ แต่โดยรวมเรื่องของเนื้อหาการร้อยเรียงพอได้นะครับแต่น่าจะดีกว่านี้เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ย ถ้าลงละเอียดลึกกว่านี้ได้ นะครับเช่นจำนวนวิสาหกิจชุมชนที่มีอยู่ทั้งหมด สินค้า Product เป้าหมายที่เราคาดว่าเราจะไปทำความร่วมมือกับเขานี่มันมีกี่ชิ้นกี่ชนิดอะไรเนี่ยอันนี้ เพราะว่าสไลด์นี่เขียนคำว่าเช่นแค่นั้นเองว่าข้าวแตน ข้าวเกรียบอะไรมันกวาดไปหมด นะครับแต่เราบอกว่าในเนี้ย ในกลุ่มจังหวัดนี้เรามีสินค้าชุมชนที่ตั้งใจจะเป็นโอท็อปขายนักท่องเที่ยวอยู่18ชนิดเราจะเข้าไปช่วย15ชนิดอะไรก็ว่ามานะครับมันจะมีความชัดเจนมากกว่า พอใช้ได้ครับโอเค เอาไปซีนะครับ ควรจะดีกว่านี้ ขอบคุณครับ
ครับกลุ่มต่อมานะครับเป็นกลุ่ม